พี่พีเป็นไร
พี่มั่นใจนะ
มั่นใจ
มั่นใจลูก
เย็นเย็นๆไม่ต้องกดดัน
ใจเย็นใจเย็น ว่าแล้วเฮาไปยิงลูกโทษไปประมาณจักเสีย
เดี๋ยวอย่าเป่าแล้วมาจะเขา
ลบภาพนั้นออกไปเลย
เอาพี่ทำดีๆลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มาขนาดนี้แล้ว
เออน้องพี่ทำดีๆน้องพี่
เดี๋ยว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 
เออน้องพี่
ไปเลยกิโน่ป่ะกิโน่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 สู้สู้กิโน่สู้สู้
สู้ๆลูก
ตั้งสมาธิดี
สมาธิ ดีๆ
ใจเย็นใจเย็น
พี่น้อยอย่าขึ้นเด้อ
ใจเย็นกิโน่
ใจเย็นๆหายใจลึก
ใจเย็น ใจเย็น
ๆเรานำแล้ว
เห็นมั่นใจเห็น
ไว้
ๆ พี่พี่ๆขอเสียงบีบลูก
เสมอแต่ว่าเจ้าของลูกแรกเจ้าของบ่เอ้ยน้องน้องพี่บ่
เนาะเอา
น้องพี่
ยกว่ะยก
ยกสู้ๆ
ยกสู้สู้ยกสู้สู้
ตั้งตัวเองให้ได้ มีสมาธิ
ใจเย็น ยกใจเย็น
ตามันใจกีตาร์
ใจเย็นยก
ใจเย็นๆลูก
ยกสู้สู้
มีเวลาอยู่
ยกสู้สู้ใจเย็นเฮ้ยสองครั้งละ
ดีแล้วดีแล้วลูกดีแล้ว
ไม่เข้า ไม่เข้า
พี่พี่ดีๆ ลูก สมาธิ
พี่ ไม่เข้า
ทำได้ลูกทำได้
น้องพีต้องทำได้
ดวงดวงเฮา
ท่าน
มั่นใจลูกเศรษฐี
กีตาร์กีตาร์ กีตาร์
เศรษฐีมั่นใจลูกเศรษฐี
มั่นใจดิ
ถีสู้สู้ถีสู้สู้ถีสู้สู้บอแมนมันมันทีแล้วมันทีแล้ว
พี เย็นเย็นๆลูก
เอาบานี้เขาว่าเขาเขาก็ชนะละคือบ่
เสมอ
เสมอบ่
เสมอกันกันอันเฮาอันได้นี่แต่ถ้าเฮาอันได้นี่
พี่พี่แม่ขอ save นะพี่
เขาอันใดแต่เขาตีอีกลูกหนึ่งเขาก็
ลูกบอลลูกลูกบอล
อันนี้มันสันไงมันขึ้นทั้ง
เพียงสู้สู้
มันสิขึ้นทั้งท่านมันสันไง
เอาลูกสุดท้าย
เอาขี้ขาดลูก
ที่ไหน
น้องไป
มาไป สู้สู้ไปสู้สู้
ไปมั่นใจด้วยลูกไป
ใจเย็นๆตั้งสมาธิดี
มั่นใจลูกมั่นใจ
ตั้งสมาธิดีๆ
ตั้งสมาธิตั้งลูกดีๆลูก
เขาลูกนี้สบายเลย
น้องไป
ตั้งลูกดีๆลูกกะระยะดีๆ
ไปสู้สู้ เออ
ๆชนะเลยกัน
เชียร์อะไรแค่สู้สู้ประเพียงสู้สู้
ตั้งสมาธิดี
ไปครับ